แต่อันเนี้ยเราจะไม่ได้ใช้หรอกนะคะ แต่สอนให้เรารู้ไว้นะคะ เอาลองทำตามดู หันปลายเชือกด้านขวามือออกด้านนอก หันปลายเชือกด้านซ้ายมือเข้าในตัวเอง เสร็จแล้วเอาด้านขวามือเรามาซ้อนข้างหน้ามือซ้าย ซ้อนแบบนี้นะในการซ้อนลากเข้ามาแล้วซ้อนไปเลยไม่ได้พับเข้าแบบนี้นะ ลากเข้ามาแล้วซ้อนแบบ ได้ค่ะ
ขออนุญาตครับ ใครตอนนี้ไม่มีเชือกบ้างครับเอาเชือกนี้ไปครับ
ที่เหลือเดี๋ยวรอเพื่อนเพื่อนกำลังไปเอาเชือกกับไม้อยู่
ต้นนะครับ
ไปด้วย
ชิ้นงานนี้นะเราจะต้องทำทุกหมู่หมู่ละหนึ่งราวตากผ้านะคะ
วิ่งขึ้นมา
ทุกหมู่ทั้งหมู่นะคะ จะมีผลงานเป็นของตัวเองและทุกคนจะต้องมีผลงานของ
ตัวหนอนลอยได้
ทำไม
ตัวเองทุกจุด
พี่มันลอยมาจากไหนเนี่ย
แต่ละจุดจิ้มมาเลย อันนี้ของเรา อันนี้ของเพื่อน อันนี้ชื่ออะไรอันนี้ชื่ออะไรนี่
ฟืน สุดยอด เราต้องสวยถึกและบึกบึน <laughs>
ทำไม เออ สุดยอดจริงๆเลย
เออเยี่ยมเยี่ยม้
โอ มันแบกปืนไปไหน
ฟืน
อ๋อไปเอาไม้มาจะทำราวตากผ้า
อ๋อ
นี่คือไงเขาไปทำราวตากผ้าอยู่นะ สนุกอ่ะบุญ
สวยถึกและบึกบึน อันนี้เราจะเตรียมอุปกรณ์ไป
นั่นไงที่เขาบอกว่า
ทำอะไรนะราวตากผ้า
ไปทำราวตากผ้าค่ะเมื่อกี้เขาบอกว่า เพื่อนกำลังไปเอาไม้
โหสุดยอด
ของแท้เลย
ทำอะไรนะอันนี้ทำอะไรนะคะ
ทำราวตากผ้า
ราวตากผ้าเดี๋ยวนี้ได้ตากเนาะนี่เนาะ
สะบัดชุด ตากชุด เอ็นดู
เป็นกิจกรรมที่เยี่ยมมาก เอาไปทำที่บ้านได้นะคะ
ได้ใช้ประโยชน์ ไหวปะนะไหวปะนะ
วันนี้เราจะทำราวตากผ้าด้วย
กระต่ายหรือเปล่า อ๋อหวานกับกระต่ายไหน
วัน
เอ้า
โอ้
ทิ้งน้ำทำไมเนี่ย เอาหันมามองกัน อ๋อกระต่าย
โอเคค่ะสวยค่ะ ไปทำราวตากผ้าให้ได้นะคะ
โอ้นี่แบกสองคน
สองแรงแข็งขันนี่นายหมูใช่ไหมเนี่ย ถอนหายใจ ถอนหายใจมาไกลมาก
ถอนหายใจแรง
<laughs> แต่ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยใช่ไหม นี่
ใกล้ถึงละใกล้ถึงละ
เราจะได้ราวตากผ้า
ไกลนั่นไงใกล้ถึงละ
เราตากผ้าที่ผลิตเองนะคะวันนี้ <laughs> หมดละ
หัวเราะ อยู่บ้านไม่ได้แบกคนไปด้วยหรอ
ใช่ใช่
นอนดูโทรศัพท์ ยิ้มยิ้มยิ้มมาแต่ไกล
อ่ะมาค่ะ
อ่ะมายกสองนิ้วหน่อยทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ
อ่ะอ่ะ
เออยกสองนิ้วหน่อย
เดี๋ยวจะไปดูนะคะราวตากผ้าแบบทำจากไม้ไผ่
เออ ไหวไหมน่ะ เออไหวไหมน่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อุ้ยคนนู้นแบกก็ยังเท่ ดู
โอ้ ไหน
เอ็นดู
อ๋ออันนี้
โอ้ไม่ธรรมดา
เป็นเคยแบกมาใช่ไหมโอ
เอาเค
้
ยแบกด้วย
เคยด้วย แข็งแรงมากแข็งแรงมากไปเลย
แข็งแรงมากเออเป็นคนสวยและแข็งแรงมาก
<laughs> ค่ะ ใช่ เดี๋ยวเราจะไปดูฐานผู้ชายกันนะคะทำ ราวตากผ้าทรงเอ
การทำมันไม่ยากหรอก จับแบบนี้ง่ายหน่อย แล้วมือซ้ายของเราเห็นไหมมือซ้ายหมุนเชือกเข้าหาตัวเองแบบนี้ มา
นอกกันใน
มันมีนอกเส้นมือซ้ายเชือกจะอยู่ข้างใน นะมือขวาเชือกอยู่ด้านนอกอันนี้อยู่นอกทั้งสองฝั่งเลยงงอยู่ จับนี้โอเคครับอันนี้หมุนเข้ามาหาตัวเองแล้วจับนี้ไว้ปล่อย ได้ยัง ต่อไปฟังต่อ หลังจากนั้นนะครับดึงเชือกมือขวาเข้ามาหาน้ำเมเลยก็ได้น้ำผากเราเนี่ยดึงเข้ามาเลย ครับบางคนไม่อย่างนั้น
ตัวคิว
บางคนแบบนี้ เอาเชือกมือขวาเข้ามาหน้าเมปึ๊บแล้วมือซ้ายเข้ามาประกบปั๊บแล้วลูดฟึบ
อันนี้เข้าหาตัว
ผิดไหม ผิดนะครับเอาใหม่อีกหนึ่งครั้ง
ดึงเข้าหาตัวดึงขวาเข้าหาตัว
เอาใหม่อีกหนึ่งครั้ง มือขวา
แย่งลูก
บิดเชือกออกไปด้านนอกฟ้าปิดออกไปนอกมือขวามือขวาอย่างนี้ก็ได้
ยืนแย่งลูก
นะมือขวาออกมาด้านนอกให้มันเป็นห่วงขึ้นมา
บิดขวา บิดขวาขวาดูกับครูก็ได้บิดขวานี่
มือขวา
ออกนอก
อันไหนขวาลูก
นะ
เดี๋ยวไล่ฝั่งนี้มือขวาฝั่งไหน
จับนี้นะจับนี้
บอกอะไร
ได้หยิบกล้องขึ้นหน่อย
ไล่ฝั่งนี้ แล้วนี้หมายความว่าไง
เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้เรื่องราวมันยาว
นี่มือขวา
นะ บิดนี่ดูบิดเอาไว้บิด
ครับ ปิดไม้มันกลมนี้จับไปเฉยอย่างนี้
จับนี้บิดไปข้างนอก
จะจับ
ให้เป็นตัวคิวอ่ะตัวคิวตัวคิวอ่ะตัวคิว
หน้าไหนก่อน
ตัวคิวนั่นแหละจับไว้จับหัวไว้อย่างนี้จับอย่างนี้อย่างนี้
จับนี้จับไว้ ซ้าย
อีกอันหนึ่งบิดเข้าหาตัว
เชือกหาตัวเองฟ้าบแล้วจับไว้อย่างนี้
หมุนเข้าหาตัว
อ่ะในช่วงระหว่างที่ครูเขาบอกเพื่อนนะ
แล้วก็ดึงลงมาดึงอย่างนี้
อันนี้บางคนสงสัยบางคนทำผิดเพราะอะไรรู้ไหม
ดึงอย่างนี้
ครูทุน ในลักษณะไหนที่ครูทำ
เอานิ้วแย่รู
นี่ครูบอกว่ามือขวาปุ๊บนะออกมือซ้ายเข้า
นิ้วแย่รู นิ้วแย่รู นิ้วแย่รูดึง
บางคนพอบอกว่าเอา เชือกเข้ามาหาน้ำเมตรหนึ่งข้าง
นั่นแหละ
มือขวาหนึ่งข้างปุ๊บเอามือซ้ายเข้ามาประกบ ปั๊บ ฟ้าบ
ปัญหาเกิดตรงนี้ครับ
ให้ประกบมาข้างหน้านี้ไม่ใช่มาซ้อนข้างหลัง
หนูดูด้วยเวลาครูเขาบอกนะครับซ้ายให้ประกบไปทางไหน มือซ้ายเชือกออกเชือกเข้าใน นะแต่มือขวาเชือกออกไปด้านนอกแต่พวกเราทำอย่างนี้บางคนประกบมาแล้วมันผิดไงพอประกบปุ๊บเราดึงปุ๊บมันเลยเป็นอย่างนี้ เลยผิดเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้คือง่ายๆเลยระหว่างของครูทูลมือซ้ายบิดเข้า
นั่นแหละ
ด้านในมือซ้ายด้าน
แย่
แต่ครูบิดออกนะมือขวาบิดเข้าในหนูฟังนะครับ
ใน
เชือก ที่มันอยู่ด้านนอก ปลายเชือกที่อยู่ด้านนอกไม่ว่าจะอยู่ซ้ายมือหรือขวามือของเราเนี่ยเอาให้แต่ถามว่าบิด
เฮ้ยไม่ดึง
ดูนะ
ซ้ายหรือ
เอา
บิด
ขวา
มือขวาดีไป
ขวาอันนี้บิด
มัน
ไหนแล้ว
ขวาจับให้ตัวคิวตัว
มีข้อผิดไหม
นี่ไงติดยัง
คิวอะ
จริงๆแล้วมัน
ตัว Q นี่ตัว Q
เนี่ยเสร็จ
ถูก
ใช่ไหมตัว
แล้ว
ทั้งหมดเลย
Q
ไม่เกี่ยวว่า
นี่ไง
อีกอันหนึ่งก็จับเป็นตัว P
จะบิดซ้ายหรือขวาถูกต้องทั้งนั้นนะครับ
P กับ Q เห็นไหม P กับ Q
ไอ้นั่นผิดอยู่
อันนี้ Q อันนี้ P
ไม่ใช่ไอ้ที่
ดึง Q ดึง
ทำไม
Q ออกข้างหลัง
ถูกต้อง
สอดรู
ครับ
รูเสียบรู
อ่ะเสร็จแล้วฟังต่อ หยุดก่อน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีต่อไปอันนี้มันจะเห็นภาพโดยตรงเลยครับในการผูกนะ ตะกรุดเบ็ดในเลยถ้าเราชูมือขวาขึ้นมาจับเชือกขึ้นมาแบบนี้มือขวานะมือเดียวมาเลยนะ ไม่ใช่บางคนผมถนัดมือซ้ายครับผมจะชูมือซ้ายไม่เอาเอามือเดียวเลยเวลาเราสอนคนเยอะๆให้สอนไปทางเดียวกันนะหลังจากนั้นเอาเชือกพาดแขนไป พาดแล้วห้อยมานิดนึงแบบนี้นะครับพาดแขนซ้ายนะ หลังจากนั้นชูมือขวาขึ้นมา มือขวาชูขึ้นมาครับจับไปที่รักแร้ แล้วก็ดม เอาไหมเอาไหมเอาไหมชูมือขวาขึ้นมา ไอ้มันต้องใช้ดิไม่งั้นจะทำขึ้นมาทำไมมือขวาเนี่ย ชูมือขวาขึ้นมาเสร็จแล้วแต่มีวิธีดิแล้วดึงไหนมาไง เอาเก่งอีกอย่าให้สอนแทน ดึงกลับมาครับดึงผ่านรักแร้เรา ดึงผ่านเข้ามารักแร้ปุ๊บแล้วก็ไปพาดเส้นที่มันห้อยอยู่แล้วก็ไปพาดแขน ยังมาพาดย้อนขึ้นมาอีกเลยเหรอโอ้ยอยู่ข้างหน้าด้วย
ดูช้าๆครับดูแล้วทำตามช้าๆ
พี่ครับ Look at to teacher เข้าใจไหม
มองครูดิ
เข้าใจไหมเร็วไปขึ้นมายังไงยังไม่ได้สอนเลย อัพปุ๊บแล้วก็ไปพาดแขนอย่างนี้ แล้วเว้นรูไว้ด้วย
ช่อง
โอเค แหกไว้ด้วยแหกไว้เร็วๆแหกไว้แล้วมือชอบชอบคิดไปไหนเนี่ยเข้าห้องน้ำเลยมั้งเนี่ย เสร็จแล้วชูมือขึ้นมาชูมือขึ้นมา ไอ้รูเนี่ยนะครับแหวกไว้ด้วยนะครับให้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวมันจะมีคนบางคนนะ ที่ล้วงผิดรู เหลืองนะบอกไว้เลยนะเหลืองแน่นอนครับพี่ มันจะมีรูนี้ใช่ไหม และ ข้างหลังแม่งหัวเราะดัง เรียนไม่เรียนเรียนหัวเราะเหรอ นี่ มันมีรูนี้กับรูนี้ใช่ไหม